เพื่อนๆยิงให้ดูอาจจะมีเสียงลงเสียงเลื่อยนะ นี่ S56 สีดำครับ ใส่แมกกาซีนบรรจุ4นัด มันบรรจุได้10กว่านัดนะแต่ผมใส่แค่4นัดพอ เปลืองนะครับ เปลือง ขึ้นลำ นี่ S56 ครับ Baredda หล่อๆอย่างนี้เลยนะเพื่อนๆอ่ะครับร้านชื่อ Airsoft กันครับ พามาดู Baredda นะ โอ้ Baredda นี่รีวิวไปไม่รู้กี่รอบแล้วนะเพื่อน <laughs> เอ้าถ่ายให้ดูมาเดี๋ยวถ่ายให้ดูชัดๆนะครับ Baredda เวลาลูกค้าก็แปลกนะ เวลาเราส่งรูปไปให้ดูเนี่ย จะขอคลิป พอขอคลิปอีก จะขอชัดๆจะขอชัดๆอีก ขอดูได้ไหมเอา <laughs> ก็ มาเดี๋ยวถ่ายให้ดูชัดๆนะครับ มันก็เป็นตามคลิปเลยนะเพื่อน เพราะว่ามันเป็นของมือหนึ่ง มันต้องสภาพ มันต้องไม่มีตำหนิ นะครับ นี่ Baredda C S56 Baredda S56 กับ C85 นี่คือเป็นปืนตัวเดียวกัน ต่างกันแค่สไลด์ของตัว C85 เนี่ยข้างบนมันจะเหลี่ยมๆของ S56 เนี่ยข้างบนมันจะคล้ายๆกับ CZ75 นะครับ CZ75 ของ AXA ประมาณนั้น ก็ มันตอนนี้ที่ร้านเหลือสีดำสีเทา แล้วก็สีเงินเงินด้านเหลือประมาณนี้นะครับ ตัว Baredda นะครับ Baredda ก็ปัจจุบันได้แค่แม็กเดียวนะ แต่เมื่อก่อนเขาได้2แม็กตอนนี้โรงงานลดมาเหลือแม็กเดียวนะครับ ก็ร้านไม่ได้เอาออก ร้านไม่ได้เอาออกนะ ผมบอกก่อนผมขายตาม dealer นะครับ dealer ให้ของมายังไงก็ต้องขายอย่างนั้นนะครับ บางคนเนี่ยเอาผมขอพูดเลย บางร้านเนี่ย อย่างผมยกตัวอย่างงานโบ F92 หรือก๊อก19 ของคูเซ่ บางร้านให้แม็กเดียว จำไว้นะครับเพื่อนๆ เวลาจะซื้อเช็คทุกร้านนะครับ มันก๊อก19 ต้องได้2แม็กอาร์คซาต้องได้2แม็กนะครับโบ ฟิลาดอีโคเนี่ยได้2แม็กถ้าได้แม็กเดียว ร้านโกงท่านแล้วนะครับ แปลว่าเขาเอาแม็กออกแม็กหนึ่งแล้วขายให้ท่านแค่แม็กเดียวจำไว้นะถ้าซื้อมือหนึ่งมันต้องได้2แม็ก อะไรที่ได้แม็กหนึ่ง2แม็กพยายามเช็คทุกร้านนะครับ เพราะร้านจะต้องขายตามที่ dealer กำหนดตามที่โรงงานเขาให้มานะครับ ถ้าแบบว่าอุ้ยน้องก๊อก19เนี่ยมันมีแม็กเดียวนะ อย่างนั้นอย่าครับเพื่อนๆเขาเอาแม็กออกแล้วขายคุณแม็กเดียว Baredda S56 อ่ะมาดูนะครับ ยิงได้2โหมดเหมือนกันนะครับ เป็น double action แล้วก็เป็น single action นะครับ ลูกหมดสไลด์ค้างลูกหมดสไลด์ค้างไม่ค้างแล้วไม่ได้ใส่แม็กลูกหมดสไลด์ค้างเป็นอย่างนี้มี guide rod ด้วยฟังเสียงสไลด์ครับ เสียงสไลด์ของเขานะฟังดึงตรง checker ดู นี่ครับ ฟังเสียงสไลด์ไปโอเค นี่ครับ ตอนลูกหมดสไลด์ค้าง เขาเป็นอย่างนี้ดูนะครับ นี่ C85 สีดำนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้แหละไม่มีอะไรมากนะครับ จุกอัดลำกล้องแต่ ปืนล็อตใหม่เนี่ยตอนนี้กลายเป็นแบบนี้แล้ว เมื่อก่อนเขาจะเป็นมีตรงปากแต่ตรงนี้นะของ S56 แต่ปัจจุบันเขาแก้เป็นจุกอัดแรงดันมาแล้วก็ดีนะครับ มีการพัฒนาการขึ้นโอเค ถ้าชอบถูกใจอย่าลืม add ไลน์มาที่ @205OWLPY หรือโทรมาสอบถามสินค้ากับผมที่ 093-309-2340 ครับวันนี้ผมช่างนัน Airsoft Gun ขอตัวลาไปก่อนขอบคุณครับ